เมื่อชาวศรีลังกาทราบว่าจะมีพระสงฆ์จากประเทศไทย เดินจาริกผ่านมายังหมู่บ้านของตน สายทานแห่งศรัทธาก็หลั่งไหลเข้าหาคณะธุดงค์อย่างไม่ขาดสาย พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นพระธุดงค์อย่างใกล้ชิดขนาดนี้ สำหรับพวกเขาแล้ว นี่คือโอกาสสำคัญที่สุดที่จะได้สักการะบูชาเพื่อเป็นกุศลบุญสูงสุดในชีวิต
คนศรีลังกายึดอยู่สองอย่างก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า กับตัวแทนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเขาจะปฏิบัติบูชาด้วยสิ่งเหล่านี้ ศรีลังกาไม่มีพระเครื่อง เวลาเขานั่งสมาธิจะนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวงั้นเขาถึง ศรัทธาพระสงฆ์มากอย่างที่เห็นมาพอพระสงฆ์ไทยไปเดินปุ๊บเนี่ยเขาเหมือนกับ พระพุทธเจ้ามาโปรดสัตว์เขาถึงศรัทธามากก้มลงไปกราบที่เท้าเอาน้ำไปล้างเท้าเอา ใบไม้ใบตองปูถนนไม่ให้พระร้อนเอาน้ำราดพื้น บางแห่งโค่นต้นไม้เป็นใบก็เป็นผักสมุนไพรเนาะเอาใบไม้มาปูเต็มถนนเลย เพื่อให้พระท่านเดินบนนั้น
ภาพความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวศรีลังกา ที่ถาโถมเข้าหาคณะธุดงค์ธรรมจาริกด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เป็นสิ่งที่พระสงฆ์ไทยไม่เคยพบเห็นมาก่อน หลายรูปจึงไม่อาจกลั้นน้ำตาแห่งความปิติเอาไว้ได้
พี่เข้าใจว่าเมื่อคนดูจบทั้ง13ตอนคนดูจะกลับมามองตัวเองแล้วว่าแล้วเรานับถือพุทธแบบไหนวะใช่ไหมฮะ คือจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกคนหันกลับมายึดแก่นธรรมที่พระพุทธเจ้า ทรงค้นพบจริงๆซึ่ง แก่นธรรมที่ค้นพบเนี่ยมันไม่มีเรื่องพวกเครื่องรางของขลังอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเรื่องของการอ้อนวอนขอใดทั้งสิ้นเป็นเรื่องให้เรื่องของการฝึกปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟให้วัด
เราไม่ได้อยู่ที่แก่นเราอยู่ที่กระพี้ เราไม่ลงไปที่แก่น คือก็มีคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในแก่นนะแต่ว่าคนส่วนนี้เราก็จะเห็นเหมือนกันที่มีอยู่เป็นแต่ว่าคนที่อยู่เกาะกระพี้อยู่มันเยอะมาก มันเยอะมากงั้นเราก็เลยคิดว่าให้คนหันกลับมามองที่แก่นมากขึ้นมากขึ้น ก็หวังว่ามันจะช่วยได้ผมว่าตัวนี้มันช่วยได้อันหนึ่งเพราะเราตั้งเลยว่า มันเป็นสารคดีที่ทำขึ้นมาเพื่อจรรโลงพุทธศาสนาให้มันคงอยู่ ถ้าดูจบ13ตอนจะเป็นเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยจะเริ่มเข้าใจว่าเว้ยกูทำผิดไปตลอด ทำไมประเทศเหล่านี้ถึงรักษาแก่นธรรมเอาไว้ได้โดยที่ไม่ผิดเพี้ยนเลย ไม่เปลี่ยนแปลงเลยแล้วทำไมเราถึงไปได้ไปหลากหลายมาก แต่ละตอนที่เราทำเนี่ยนะครับมันจะมีแก่นอะไรบางอย่างซึ่งไม่เหมือนกัน อย่างตอนภูฏานเราจะเห็นเลยว่าภูฏานเนี่ยเป็นคนที่อยู่แบบโอบอ้อมอารีกับธรรมชาติ อยู่อย่างเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ธรรมชาติสัตว์สิ่งแวดล้อมพืชพันธุ์อาหารมีคุณค่าเท่ากัน
ལས སབ ནས བ དེ ང ཆེ།
그 싸움이 너무 듣더라도 또. 아, 서로 새고 놈이
ང ཅི དེ ཨན ཙམ དེ ནི མི དེ།
안 속에서 냐다는 송서우말. 당가 저기 안에서 배님이
ཁོང གིས མ ལ ཕ དེ ཡིན ཅང།
이매 그건 말아 심지어 마쇼라 카츠 사도 뭐 집이나 베.
ད ཆ བེ ར ཆ ཤི སོ བ ཅན ང ཆེ ཚེམ སང མ ཤི བ ཅན དེ བ ར ཅང ནོ བེ ར ཤི བ ཅན སའོ ནི མི ས དེ ཕབ ཏན སུ དེ ལ ལེན ར ཐམ ཡིན།
เราทำไงไม่ให้เห็นว่าเรื่องศาสนาพุทธเป็นเรื่องของพระ ทำไงเห็นว่าเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนน่ะ ทำไงให้คนรุ่นใหม่เห็นว่าศาสนาพุทธคำสอนพระพุทธเจ้าคือปรัชญาในการดำรงชีวิต มันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่ ภาษาบาลีที่มานั่งสวดท่องจำแบบนั้นด้วยฮะแค่เข้าใจและปฏิบัติมันก็ถึง ความสุขได้พ้นทุกข์ได้เท่านั้นเอง เราจะเห็นทุกวันนี้ถ้าเกิดปัญหา ในประเทศเราทุกวันนี้ทุกปัญหาเลยเนี่ยมันมาจากขาดแก่นธรรมทางศาสนาเนาะ ทั้งนั้นเลย
ครูบาทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะคะ
ก็
กุด หรือว่าพระเดินธุดงค์เขาไม่ให้ใส่
ไม่ใช่ว่าห้ามหรอกแต่ว่าเราฝึกความอดทนบางทีเราเดินไปเราก็จะไปโทษสถานที่เราไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็ไม่สะดวกสบายที่นั่นก็ลำบากเหมือนที่เขานี้ก็มีป่าหนามเยอะโทษสถานที่
ค่ะ
หรือเราจะโทษตัวบุคคล ว่าคนคนนั้นคนอื่นมองเราไม่ดีว่ากล่าวเรานินทาอะไรประมาณนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราจะโทษสถานที่กับตัวบุคคล แต่สิ่งที่เราลืมโทษมากที่สุดคือใครรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
<laughs> เราลืมแก้ไขตัวเราเองนะ เราลืมแก้ไขตัวเราเอง เราลืมโทษตัวเอง ลืมมองเข้ามาในจิตใจตัวเองว่า แท้ที่จริงแล้ว ปัญหาของความทุกข์ทุกเรื่องนะ ทุกทางใจนะ มันอยู่ที่ตัวเราเองนะ
ค่ะ